การประกวดภาพยนตร์โฆษณาเพื่อสังคม ถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี True Young Producer Award 2019 ครั้งที่ 15 Stop Sexual Exploitation หยุดแสวงหาประโยชน์ทางเพศบนออนไลน์